ตีนเหยียบจักหน่อยหนึ่งก็ได้ เคาะ นี่ โอเคครับ ต่อไปประกอบลูกปืน เบิ่งบ่าดีๆ นะครับ ลูกปืนนะครับ มันสิมีบ่าเป็นบ่าหลุบลงไปนี่ คือใส่ด้านในนะครับ ถือว่าในกรณีที่ว่าเฮาหาซื้อหัวเพลาเบิดเส้นบ่ได้ เฮาใส่แกนเก่า แต่ซื้อหัวเพลาขับใน การที่เฮาจะเอาหัวเพลาขับนอกออกได้นี่ เฮาต้องมีปากกาจับนำนะครับ ตัวหนึ่ง พอดีผมมีปากกาอยู่บ้านอยู่แล้ว ผมเอาขึ้นรถมานำ ไผสิถอดเปลี่ยนหัวเพลาเองก็ต้องมีปากกาอันหนึ่งเด้อครับเด้อ ครับ นี่ เฮาจะทำการหนีบปากกา เพื่อจะเอาค้อนตอกหัวเพลาขับออก นะครับ หนีบหัวเพลาเข้าไปแนวนี้ เดี๋ยวผมสิลองตอกอยู่เทิงๆ นี่ละ นี่นะครับเด้อ จากนั้นก็หาค้อนปอนด์น้อยๆ สำหรับมือ สามารถที่เคาะออกได้ เคาะออก นี่ครับ จับลักษณะนี้ ตีนเหยียบจักหน่อยหนึ่งก็ได้ เคาะ นี่ โอเคครับ ตีนเหยียบจักหน่อยหนึ่งก็ได้ เคาะ นี่ โอเคครับ ออกง่าย คันนี้ถือว่าออกง่าย บ่ต้องตัด บางคันนี่บ่ออกนี่ต้องใช้หินเจียตัดลูกปืนออกนะครับ นี่ถือว่าออกง่าย นี่ออกหัวเพลาขับนอก ส่วนมากบางคันนี่สิแตกแต่หัวเพลาขับนอก เขาก็ถอดมาแนวนี้ก็ตอกออก เอาหัวเพลาขับใหม่มาใส่ แล้วก็ประกอบเข้าได้เลย ในกรณีที่ว่าหัวเพลาขับในบ่แตก แต่คันนี้แตกทั้งนอกทั้งใน ต้องเปลี่ยนทั้งสองครับผม ยางหุ้มออกนำ ต่อไปจะรื้อหัวเพลาขับในออกนะครับ หัวเพลาขับในก็จะมีปิ้นล็อกตัวหนึ่งนะครับ หาไขควงแบนหรือใบมีดน้อยๆ ก็แงะออกได้เลย นี่ครับ เอาปิ้นล็อกออกตัวหนึ่ง นี่คือหัวเพลาขับในนะครับ บางอันก็ดันลูกปืนออกได้เลย นี่ครับ ลูกปืนหัวเพลาขับใน หน้าตาจะเป็นแนวนี้ เอายางออก แล้วก็แกะเหล็กรัดออกนะครับ จะเอาเหล็กรัดตัวใหม่เข้าไปนำ แต่ส่วนมากนะครับ หัวเพลาขับมันจะแตกแต่ข้างนอก จะบ่ค่อยได้เปลี่ยนข้างใน แต่คันนี้แตกทั้งนอกทั้งในเลยครับ ส่วนมากเขาก็เปลี่ยนแต่ข้างนอก แล้วก็เอาไปใช้ได้เลย ครับ บอกยางเก่าออก โอเค เขาก็จะได้เหลือแต่แกนแบบนี้นะครับ นี่ เหลือแต่แกนแบบนี้เลยครับ มาที่นี่ก็ไปหาหัวเพลาขับมาประกอบ โอเคครับ ผมจะทำการประกอบหัวเพลาขับในก่อนนะครับเด้อ หัวเพลาขับใน หัวเพลาขับแล้วแต่ยี่ห้อ พี่น้องที่อ้ายชายที่ไปหามา น้องนุ่งที่ไปหามา ยี่ห้อใดก็เลือกกันเอาเด้อครับเด้อ ก็สิมียาง แล้วก็มีหัวเพลา มีจระบี มีเหล็กรัด เป็นของใหม่นะครับ ขั้นตอนแรกผมก็สิใส่เหล็กรัดเข้าไปก่อน เหล็กรัดก็หน่อยนะครับ เข้าไปก่อน เดี๋ยวผมสิขยับลงอีกหน่อยหนึ่งเนาะ ได้สะดวกสบายเนาะ ต่อไปใส่ยางครับเข้าไป ยางเข้าไปแล้ว เดี๋ยวเบิ่งลูกปืนครับบัดนี้ นี่ครับลูกปืนนะ นี่ครับ ลูกปืนของใหม่ ต่อไปประกอบลูกปืน เบิ่งบาดีๆ นะครับ ลูกปืนนะครับ มันสิมีบาเป็นบาหลุบลงไปนี่คือ ส่วนบาเสมอนี่คือเอาไว้ด้านนอกครับ บาเสมอครับผม เดี๋ยวบ่เห็นมุมกล้องเนาะ นี่ครับ เอาบาเสมอออกมาด้านนอก ทุบเข้าไปแนวนี้ครับ จากนั้นก็ประกอบปิ้นล็อก ปิ้นล็อกใหม่อยู่ไสนอ เขาแถมมาให้มาบ่นอ นี่ครับ ปิ้นล็อกใหม่ ใส่ปิ้นล็อกตัวใหม่เข้าไปเลย โอเคครับ ปิ้นล็อกเข้าเป็นที่เรียบร้อย นี่ครับ ต้องเข้าลักษณะนี้นะครับเด้อ เข้าให้มันถูกบามัน ต่อไปทุบหัวกะโหลกเข้าไปครับ แต่ว่าสิใส่จระบีก่อน เขามีจระบีมาแถมมาให้หนึ่งถุง เป็นจระบีหัวเพลานะครับ จระบีทั่วไปใส่บ่ได้นะครับเด้อ ต้องใส่จระบีหัวเพลาอย่างเดียวครับ แต่ว่ามีก็ซื้อเป็นกระป๋องมาก็ได้ บีบเข้าไปในกะโหลกเลยครับ บีบเข้าไปจนเบิด เดี๋ยวมันสิ เวลารถแล่นก็สิละลายเข้าลูกปืนมันเอง มันก็ทุบเข้าไปครับ ทุบเข้าไปครับ จระบีมันก็สิเข้าลูกปืน บาดนั้นก็ทุบลูกยางเข้าไปในหัวเพลา ให้มันเข้าล็อก สุดท้ายใส่เหล็กรัดเข้าไปครับ จากนั้นใส่คีมดึง เอาไขลงแบนคัดไว้นะเนี่ยครับเด้อ ดึงรัดตึงๆมือจัดให้มันเข้าตรงๆ ดึงรัดปุ๊บพับมันเทื่อนึงครับ ตีล็อกไว้ โอเค บัดนี้หากรรไกรมาตัด ไปหากรรไกรมาตัด จากนั้นเอากรรไกรตัดออกประมาณเชิงไว้ตรงไว้ประมาณจักนิ้วหนึ่งนะครับเพื่อจะพับนิ้วหนึ่งจากตัวนี้นะครับประมาณ ทำกันเลยครับ จากนั้นพับกลับเข้ามาครับแล้วก็ม้วนเข้าไปคือเก่า ม้วนเข้าไปล็อกเก่าครับต่อเข้าน้อยนึงก็ได้ครับพี่น้อง โอเคครับ ต่อเข้าเป็นที่เรียบร้อย ก็ถืออันเป็นว่า เสร็จสิ้นไปแล้วอันหนึ่ง ตัวในกระดาษคือกันเลยนะครับตัวใน อยู่ครับว่าไปใส่ครับทำนี่ร่องหลายขั้นแล้วครับอยู่บ่มีรุด ครับ โอเค กะประมาณนี้ครับ ล็อกซ้ายล็อกขวาอันคือหัวเพลาขับใน ส่วนตัวนอกเข้าก็เฮ็ดคือกัน
ต่อไฟมาไว้อยู่บ่
ใช่ครับ
มีหลอดยาวเคลื่อนที่เร็วอยู่มาเปิดไว้ไกลๆต่ำๆไว้
ใส่กัน
หลอดยาว
ใส่กันครับ อันคือประกอบ หัวเพลาขับนอก อัดจระบีเข้าไปแล้ว ทุบยางเข้าไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจระบีมันสีเต้นใช่นา มันสีกระเด็นใช่นา จากนั้นขันหัวน็อตให้มันเสมอครับ ตัวเพลา หาขอนไม้มาตัวหนึ่งครับตอกเข้าไป ตอกเข้าไปแล้ว ถอดยางออกเทื่อนึงเบิ่งใหม่เช็คเบิ่งความเรียบร้อยว่า มันเข้าไปข้างในบ่ นี่ครับต้องให้มันเข้าชุดแกน เบิ่งมองแกนนี่นะครับให้มันเข้าไปชุดแกนครับ โอเคครับถ้ามันเข้าชุดล็อกแล้วก็ ถือว่าใช้ได้ จากนั้นก็ประกอบเหล็กรัดเข้าไปได้เลยครับผม ประกอบเหล็กรัดเข้าไปได้เหมือนเดิม โอเคครับ เดี๋ยว ไม่รุดข้าวหนึ่งเด้อ โอเคครับประกอบหัวเพลาเฮาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนอกใน ก็สิออกมาแบบนี้นะครับนี่ คือในกรณีเฮาเปลี่ยน ใส่แกนตัวเก่า เปลี่ยนหัวเพลาขับนอกตัวใหม่แล้วก็ตัวในตัวใหม่นะครับ นี่รัด เหล็กรัดให้เป็นที่เรียบร้อย สี่ตัวครับผมอันนี้ใน ถือว่าในกรณีที่ว่าเฮาหาซื้อหัวเพลา เบิดเส้นบ่ได้เฮาใส่แกนเก่าแต่ซื้อหัวเพลาขับในนอกในมาประกอบ วิธีการประกอบก็ประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเอาไปประกอบใส่รถกัน